หลุดเฉยเอ้า หลุดถ้าอย่างนั้น อ่าหลุดนะ อ่ะ โอเค กลับมาอีกทีนะครับวันนี้สวัสดีครับทุกคนอยู่ในไลฟ์นะ อยู่กันหรือเปล่านะมันไลฟ์อยู่ใช่ไหม โอเคขอโทษที ไลฟ์ใหม่นะ โอเค ไลฟ์ใหม่นะครับโทษทีพอดีเมื่อกี้มันหลุดไปนะครับขอโทษทีหลุดหลุดไปนะฮะโอเคก็คือ มีคนถามเข้ามาว่าตั้งแต่ก่อนเกมแล้วว่าถ้าเกิดเกมนี้แพ้จะโดนออกไหม คือผมพูดกันตามตรงนะว่าตอนนี้สถานการณ์อาร์เตต้าตอนนี้ ถ้าถูกปลดไม่แปลกใจ คือโดนปลดได้อยู่แล้วด้วยเรื่องของผลงานล้วนๆเลย คือผลการแข่งขันมันไม่มันไม่เป็นใจเขาเลยอะเกมวันนี้ก็เช่นเดียวกันผลการแข่งขันก็ไม่เป็นใจเขาเลยแบบอยู่ๆก็โดน โอนโกไปลูกนึง อีกลูกนึง โดนโหม่งแบบพลาดพลาดพลาดเพื่อเป็นเสียประตูเลย ครึ่งหลังมีโอกาสกดคู่แข่งได้แต่กดได้แต่สุดท้ายเหมือนกับ เหมือนกับ จบไม่ได้อะจบไม่เป็นอะการสร้างโอกาสมันน้อยสร้างโอกาสในการเข้าทำน้อยมากนะครับพี่มาเพิ่งมาจะมาแบบมีได้ลุ้นได้ลุ้นในช่วงท้ายๆเกมตอนมาร์ติเนลลี่ลงมาตอนที่เอาลากาเซตลงมาก็เริ่มมันจะมีโอกาสมากขึ้นขึ้นแต่หลังจากนั้นคือก่อนหน้านั้นก็ไม่มีอะไรเลย คือวันนี้ถ้ามองในมุมของส่วนตัวนะ ผมบอกเลยว่าเวลาผมทำไลฟ์เนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้อยากให้ แฟนบอลทุกคนมาเชื่อผมนะ ผมไม่อยากให้แบบเฮ้ยพี่บอลมันเชื่อต้องพูดต้องเชื่อคือมันคือการแสดงความคิดเห็น ดังนั้นเนี่ย ใครจะว่าผมยังไงก็ตามแต่ผมถือว่านี่คือความคิดเห็นของผม คุณจะคิดเห็นอย่างไรอันนี้ก็ตามของคุณเลยยิ่งช่วงสถานการณ์แบบผลงานแย่ๆอย่างเงี้ย มันมีแนวคิดแตกต่างกันเยอะแน่นอนเพราะทุกคนก็จะมีความคิดที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วผมเคารพทุกคนนะครับและผมก็อยากให้ทุกคนเคารพความคิดของผมด้วยเหมือนกันนะครับยังไงก็ตามแต่ในกรณีอย่างวันนี้ ผมมองว่าวันนี้ทำได้ดีกว่าในเกมที่แพ้เบอร์ลี่ในเกมที่แพ้เบอร์ลี่เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า มันแย่กว่านี้ แล้วก็เกมกับเซาแธมป์ตันก็ยังดูแย่กว่านี้ วันนี้คือได้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการที่จะวิ่งไล่ในการที่จะพยายามต่อสู้ คือมันมีหลายๆคนที่เล่นแล้วรู้สึกว่าวันนี้มันเล่นมันอยากชนะ วันนี้มีความรู้สึกอย่างนั้นดูตั้งแต่ครึ่งแรกมาแต่สิ่งที่ มันเห็นคือ คุณภาพของตัวผู้เล่น ที่คุณภาพคุณภาพประสิทธิภาพในการเข้าทำ มันกลับ มีปัญหา มันกลับมีเรื่องของการที่คุณไม่สามารถที่จะ ทำได้อย่างที่คิด ไอเดียดีหลายๆจังหวะดูจังหวะรู้เลยว่า ไอเดียดีเข้าทำได้ดี แต่สุดท้ายแล้วผลงานมันออกมามันไม่ได้ พอมันไม่ได้ปุ๊บเกมรับที่มีปัญหา ก็พลาดง่ายไปเสียประตูมันก็เลยเป็นเหมือนกับจังหวะ football ในเกมมันไม่เข้าทางอาร์เซนอลนะครับ พอมาครึ่งหลังบุกมากขึ้นมีชนเสาไปทีนึงมีจังหวะบุกมีจังหวะขึงมีจังหวะที่จะเข้าทำเข้าเติมตลอดแต่สุดท้ายแล้วยิงไม่ได้ถึงพื้นที่สุดท้ายเข้าสู่ final third ไม่สามารถที่จะจบสกอร์ได้ไม่ไม่มีโอกาสที่จะแบบได้ง้างจ่อๆได้ยิงซึ่งอันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาหลายเกมมากเลยอาร์เซนอลมีพื้นที่มี creativity มีการสร้างสรรค์ดี วันนี้ที่เห็นได้ชัดเลยคือมีการพยายามในการจะเจาะใช้มีการจะเจาะตรงกลางด้วยซึ่งหลายๆเกมเนี่ยมันไม่มีอย่างนี้เลยวันนี้มีพยายามจะเจาะตรงกลางพยายามจะใช้พื้นที่พยายามเข้าเขาทำเจาะตรงกลางเข้ามาพยายามจะทำให้มันเกิดประตูให้ได้ แต่สุดท้ายแล้วพอเล่นไปเล่นมาพอเล่นเล่นเล่นไปเล่นมาสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลกลับไปแบบเดิมคือไม่เจาะกลางละฉันเจาะซ้ายเจาะขวาเจาะซ้ายเจาะขวาเหมือนเดิมซึ่งคราวนี้กลายว่าง่ายเลยยิ่งเปิดเข้ากลางยิ่งเปิดเข้ากลางแบบโด่งๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอาร์เซนอลเป็นกองหน้าไม่ว่าจะเป็นใครวันนี้เอ็นเคเทียลากาเซตพวกนี้ตัวมันเล็กกว่าเยอรี่มิน่าเยอะกับเล็กกว่าไมเคิลคีนอยู่แล้วว่าคือเรียกว่าแทบจะไม่ได้กินนะครับคือถ้าเกิดเปิดเข้ากลางมันนี่เสร็จ เสร็จสองคนนั้นหมดครับเอ็นเคเทียนี่โดดเป็นโดดเป็นลิงเลยโดดแบบวิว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 โดดไปโดดมา เยอรี่มิน่าใหญ่กว่าเยอะเก็บกินได้หมดคือ เพราะฉะนั้น วันนี้ถามว่ามีวันนี้สมควรแพ้ไหมผมคิดว่าวันนี้อาร์เซนอลสมควรแพ้แต่ก็ไม่ถึงกับสมควรที่จะ มันก็สมควรแพ้และมันก็ไม่สมควรที่จะแพ้ไม่สมควรที่จะชนะคือต้องพูดอาร์เซนอลสมควรแพ้และในอีกในบางมุมหนึ่งก็ไม่ควรที่จะไม่ควรที่จะแพ้เหมือนกัน แต่จังหวะสุดท้ายพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเขาทำเรามีปัญหา ถามผมว่าอาร์เตต้าควรจะโดนออกไหมพอดีตอนนี้ผมบอกว่ามือถือผมตอนนี้ เอ่อคอมเมนต์มันมันเสียนะครับมันเหมือนกับผมพยายามจะเลื่อนแล้วมันเลื่อนไม่ขึ้นนะผมจะไม่อ่านคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมบอกเลยผมจะไม่อ่านคอมเมนต์แน่เพราะว่าคอมเมนต์มันเสียนะ ถามผมว่าวันนี้ควรจะออกไหมคือในมุมของผมเนี่ย ผมว่ามัน ถ้ามีข่าวว่าปลดออกก็ไม่แปลกใจอะไรเพราะว่า ผมคิดว่ามันมันมัน มันเป็นสิ่งที่ยอมรับได้กับการที่ ที่เปิดที่ที่ผลงานมันไม่ดีแล้วโค้ชจะถูกเด้งอ่ะ มันมันไม่มีมัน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 ไม่มีสิทธิ์เถียงอ่ะอาร์เตต้าไม่มีสิทธิ์ที่จะเถียงเลยว่าเฮ้ยขอโอกาสคือคุณทำทีมไม่ชนะมาเป็นแปดเกมเนี่ยมันมันมันมีโอกาสที่จะโดนอยู่แล้วแล้วลงทุนก็ลงทุนระดับหนึ่งไม่ใช่ลงทุนน้อยมีปาตรงปาเตมันไม่มันมีการลงทุนค่อนข้างเยอะ แล้วพอมันไม่ชนะผลงานมันไม่ได้ออกมาอาร์เตต้ารับผิดชอบเป็นเรื่องปกติ ในทางกลับกันถ้าเทียบกับอูไนเมอรี่ใช้มาตรฐานเดียวกับที่อูไนเมอรี่ทำผมคิดว่าอูไนเมอรี่กับอาร์เตต้าสถานการณ์แย่อาร์เตต้าตอนนี้สถานการณ์เริ่มแย่กว่าอูไนเมอรี่อีก ดังนั้น ถ้าสโมสรจะปลดมันปลดได้แต่ที่ผมมองว่าอาร์เซนอลมีข่าวว่าจะ support อาร์เตต้าเต็มที่เนี่ยส่วนหนึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องของทางเลือกโค้ชด้วย ในยุคที่ตอนอูไนเมอรี่โดนปลดเนี่ยทางเลือกมันยังพอจะมีทางเลือกอยู่มันยังพอมีคนนั้นคนนี้มี choice ในใจอยู่จะเอาใครแต่เวลานี้ผมมองว่า ถ้าจะเอาอาร์เตต้าออก แล้ว เอาโค้ชใหม่เข้ามาเนี่ย มันคงไม่สามารถจะมาเอาแบบอยู่ๆไปเอาปาติกเวร่าที่เพิ่งโดนไล่ออกจากนี้มาทำทีม ไปเอาพวกตำนานทั้งหลายทั้งแหล่อองรีเบิร์กแคมอะไรก็ตามแต่มาทำ ผมว่ามัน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 ไม่ตอบโจทย์ครับมันไม่ตอบโจทย์กับมันไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่อาร์เซนอลกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้คือ ถ้าเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนไปแบบที่แมนยูเคยเปลี่ยนคือในเมื่อลองแบบลองมอยแล้วก็เปลี่ยนเป็นฟานเกาคือลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนโค้ชที่มีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นมาทำ คือ ผมคิดว่า ถ้าถ้าตอนนี้ ถ้าเด็ก วัยรุ่นวัยรุ่นอย่างอาร์เตต้าทำแล้วไม่ work ก็ต้องเอาโค้ชที่มีประสบการณ์มาทำแต่ตอนนี้ถ้ามองในตลาดตลาดผู้จัดการทีมที่ว่างๆแบบ ไม่มีพันธะเลยเนี่ยอัลเลกรีก็ยังอยู่ เอ่อโปเชติโน่อยู่ แต่สองคนนี้ก็ไม่ได้การันตีว่าอย่างแรกเลยโปเชติโน่ไม่การันตีเลยว่าจะมาเพราะเขาเป็นแฟนเพราะสเปอร์เก่าเขามีโอกาสที่ไม่มาอาร์เซนอลสูงมาก อัลเลกรีเนี่ย เขา เคยมีข่าวว่าเหมือนกับเขาไม่ได้อยากย้ายลีก เขาไม่ได้อยากย้ายลีกอย่างคือมาอาร์เซนอลเนี่ย มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีแรงดึงดูดมากพอจะดึงโค้ช top top มาและโดยมากเลยครับทุกๆคนในประเทศในโลกเลยมันไม่มีใครชอบทำงานกลางงานอ่ะคือไม่มีใครชอบทำงานอะไรอย่างเราแบบโดนแบบเอ้ยเอามาต่องานกลางทางทุกคนทำงานออฟฟิศหรือก็ตามแต่ ทำโปรเจกต์มาครึ่งทางแล้วอยู่ๆมีคนมาอยู่ๆเจ้าของโปรเจกต์ทิ้งงานแล้วบอกเอ้ยคุณมาต่อโปรเจกต์หน่อยยังไม่มีใครชอบเลย อาร์เซนอลกับฤดูกาลนี้ก็เหมือนเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์นึงที่ ทำมาแล้วประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วอยู่ๆจะมีการเปลี่ยนคนเนี่ยไอคนที่มาแทนไอคนที่ออกไปก็ออกไปแต่คนที่มาแทนเนี่ยจะเหนื่อยมาก และจะหาคนแบบนี้มารับงานน่ะยากด้วยเพราะสถานการณ์ตอนนี้อาร์เซนอลผลงานตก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 มากผลงานอยู่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจบสัปดาห์นี้จบที่สิบหกหรือเปล่าแต่แต่ตกแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าสถานการณ์คือ เอาโค้ชคนใหม่เข้ามา ถ้าจะเอาโค้ชก็เอาโค้ชที่เก่งเลยแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบเอาอาร์เตต้าออกแล้วเอาแล้วเอาดาวรุ่งเอาพวกอองรีเอาพวกวิเอร่าเอาพวกตัวแบบวัยรุ่นรุ่นในใกล้ๆกันเนี่ยมาทำเอาพวกแบบ พวกตัวแบบนี้มาทำอ่ะผมว่ามันไม่มันมันไม่เกิด impact ครับ มันไม่เกิด impact มากแต่ในกรณีกลับกันถ้าจะดื้อใช้อาร์เตต้าต่อไปอาร์เตต้าต้องทำงานให้มันดีกว่านี้ไม่งั้นก็ต้องไม่งั้นไม่งั้นสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วผมมั่นใจว่าสุดท้ายผมก็ต้องเอาออกอยู่เพราะเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดยูทูซีใช้งานต่อไปแล้วยังไม่ดีขึ้น สิ่งที่ได้กลับมาคือถ้าเกิดสุดท้ายแล้วทีมเลวร้ายถึงตกชั้นเนี่ย มันรับผิดชอบกันไม่ไหวนะบอร์ดทั้งชุดนี้คือเละเลยนะ เราผมยังไม่ได้มอง worst case ขนาดนั้นนะผมยังมองว่าถึงตกชั้นแต่ผมก็มองว่าเอาแค่ว่าสุดท้ายแล้วซ่อนจบอันดับสิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็น่าอายแล้ว ไม่รวมถึงค่านงค่าเหนื่อยค่าตัวค่าเงินรายได้ที่หายไปอีกหลายล้านเนี่ยที่คาดหวังไว้ตั้งสูงว่าโอ้โหปีนี้ฉันจะไปแชมเปี้ยนลีก ปีนี้ฉันจะไปแชมเปี้ยนลีกถึงท้ายมันจบกลางตารางหรือจบแบบอันดับสิบลงไปนะ แย่นะ มันมีเรื่องของการรายจ่ายที่อย่าลืมว่าอาร์เซนอลเหมือนองค์กรหนึ่งครับ รายจ่ายมันรอต่อตูดอยู่แล้วอ่ะ มันรอต่อทุกเดือนอ่ะทุกสัปดาห์รายจ่ายต้องออกอ่ะ ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วรายได้มันไม่เท่ากับรายรับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับนึกภาพออกเลยขายสตาร์เนี่ยขายตัวหลักออก ขายคนนู้นคนนี้ออก คือตอนนี้แฟนบอลอย่างเราเนี่ย เราอาจจะมองว่าเฮ้ยบอลแพ้เราไม่พอใจเราอยากให้บอลแพ้เปลี่ยนโค้ชบอลแพ้เปลี่ยนโค้ชบอลแพ้เปลี่ยนบอลแพ้ก็ต้องเปลี่ยนหาจุดเปลี่ยนให้เจอแต่ในทางกลับกันผมว่าสโมสรเครียดกับเราอยู่นะคือใครจะบอกว่าสโมสรงกก็ตามแต่แต่ผมคิดว่าสโมสรมันก็ต้องเครียดกว่าเดิมแน่ถ้าสมมติว่ายังใช้อาร์เตต้าต่อไปแล้วถ้าเกิดทีมตกชั้นหรือ ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนโค้ชแล้วเอาโค้ชใหม่เข้ามาแทนก็ต้องการันตีได้ว่าโค้ชใหม่มันจะพาทีมไม่ตกชั้นหรือพาทีมไปได้เป้าหมายที่แบบโอเค ยูโรปาลีกก็ยังดี แต่ในทางกลับกันนั้นผมมองไม่เห็นทางเลือกเลยว่าถ้าเปลี่ยนจะเอาใคร หรือถ้าไม่เปลี่ยนอาร์เตต้าทำทีมดีไง คือ ผมส่วนตัวผมอะผมประเมินอาร์เตต้าไว้ห้าเกม ตั้งแต่เกมที่ แพ้สเปอร์ละ ว่าผมมองว่าห้าเกมมันต้องประมาณนี้ก็คือห้าเกมในช่วงที่เหลือของของปีเนี่ยครับเจอกับแมนซิตี้เจอกับเชลซีมีไบรตันมั้งเกมนึง ซึ่งที่ผ่านมาตอนนี้มันมันมีเสมอไปเกมเดียวซึ่งเหมือนเซาแธมป์ตันในบ้านหลังจากนั้นมาคือมันมีสองเกมที่ อาร์เซนอลจะต้องเจอทั้งเชลซีทั้งซิตี้เนี่ย โอ้ยคือบอกเลยว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ ยากมากๆเพราะว่าด้วยตัวตัวผู้เล่นเองก็ก็ไม่สมบูรณ์ด้วยแล้วความเชื่อมั่นตก อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า คือใน ผมคงไม่ได้แบบว่าจะมาบอกว่าเฮ้ยต้องไล่โค้ชอะไรเงี้ยแต่คือผมมองว่าถ้าไล่โค้ชตอนนี้คุณก็ต้องหากันว่าจะเอาใครมาแทน อันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่ายากมากนะยากกว่าตอนอูไนเมรี่ตรงนี้แหละ คืออูไนเมรี่ยังมีทางไป ยังมีโค้ชว่างสุดท้ายแม้ว่าโอเคอาจจะดูว่าไปเอาเอต้าประสบการณ์น้อยมาทำแต่ตอนนั้นก็ยังมีทางเลือกที่จะเลือกได้แต่เวลาเนี้ยจะเอาโค้ชไปเปลี่ยน ถ้าจะเอาโค้ชไปถ้าจะเปลี่ยนโค้ช โค้ชที่ผมพูดถึงอย่างชื่อสองคนอาร์เรกรีหรือหรือท่านลูเทียงฟ้าเนี่ยลูเทียงฟ้าที่มึงโดนออกมาวีอาร่าเอาพวกนี้มาเนี่ย ผมยังผมยังมองว่าตัวที่เป็นตัว top top คนเดียวที่ผมมองคืออัลเลกรีเนี่ยดูมีโอกาสมากที่สุดถ้าจะเปลี่ยนนะครับ แต่อัลเลกรีก็เคยพูดแล้วว่าเหมือนกับไม่ได้อยากมาอังกฤษแล้วอย่างหนึ่งคือค่าเหนื่อยเขาแพงค่าเหนื่อยอัลเลกรีนี่ต่างต้องมีเล็กต้องมีสิบล้านนะครับอาร์เซนอลจะจ่ายไหวไหมมีตังจ่ายหรือเปล่า ใช่ไหมครับแล้วต้องอย่าลืมว่าถ้าเปลี่ยนโค้ชทีก็วน rotation ทีแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้าสุดท้ายแล้วสโมสรเลือกที่จะเดินหน้าเปลี่ยนโค้ชสโมสรไงก็จ่ายครับจ่ายแน่นอนยังไงก็ต้องจ่ายตรงนั้นมันต้องมี condition ตามมาเลยว่าอัลเลกรีหรือว่าโค้ชใหม่เข้ามาจะได้อะไรบ้างจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็จะกลับมาวน loop เดิม loop เดิมคืออาร์เซนอลแบบเสียเวลาไปแบบตั้งแต่เวนเกอร์ไปแบบสองพันสิบแปดเนี่ยเสียเวลาไปสิบแปด สิบเก้า สิบเก้า ยี่สิบ แล้วก็จะเสียยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดไปเสียไปแล้วสามปีฟรีๆเสียไปที่แบบ สโมสรที่ไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนก็คือวน loop อยู่เนี้ยกลายเป็นทีมที่ จะตั้งเป้าหมายประมาณไปพื้นที่ยุโรปให้ได้ทุกปีกลับไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ สามปีผ่านไปต้องเรียกว่าสี่ปีผ่านไปตั้งแต่เวนเกอร์ตั้งแต่เวนเกอร์ละก็คือเวนเกอร์ช่วงสุดท้ายละก็คือเราเราเราพลาดแชมเปี้ยนลีกไปสี่ สี่ถึงห้าปีแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ ที่ที่เลวร้ายมากที่ค่อนข้างจะเลวร้ายมากแต่ก็ แต่ก็แต่ก็ต้องต้องพยายามมันต่อไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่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 ต้องที่ต้องนี้ต่อไปในส่วนของรูปเกมวันนี้ผมพูดไปผมพูดไปเรียบร้อยแล้วครับว่า วันนี้ผม ผมพอใจถ้าเทียบกับสองเกมที่ผ่านมาผมพอใจในระดับหนึ่งคือมันยังมีรูปแบบมันมีความหลากหลายมากกว่าเดิมอ่ะแต่คือคุณภาพไม่ได้เลย ซึ่งถ้าถามเป็นเจาะเป็นการเรียงตัวเลย วันนี้จริงๆแล้ว ผม ผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยผมผิดหวังสุดคงเป็นวิลเลียนนะคือผมไม่คิดว่าวิลเลียนจะได้อยู่ถึงจบถึงจนจบเกมอ่ะ คือ วันเนี้ย ผมคิดว่าคนที่น่าจะโดนไม่น่าจะเป็นตัวคือเปเป้เพราะผมรู้สึกว่าเปเป้วันนี้ทำแล้วคือมันมีความมันเป็นคนเดียวที่พอได้บอลจากกองกลางแล้วพยายามจะจี้ไปข้างหน้าจะจี้ไปข้างหน้าจะจี้ไปคือพยายามที่จะเปิดเกมรุกสู้อ่ะอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นในแนวรุกข้างบน เอ็น เค ที นี่ไม่ต้องพูดถึงมันได้บอลน้อยอยู่แล้วได้บอลน้อยมากแล้วก็ตัวเล็กอยู่แล้วไปเจอเยอรี่มิน่าเจอไมเคิลคีนโอ้โหประกบกันแน่นเลยไม่ต้องไปทำอะไรเลยโอกาสมีโอกาสแล้วก็พลาดไปส่วนทางด้านของวิลเลียนวันนี้ผมมองว่ามันน่าจะเป็นคนที่โดนเปลี่ยนตัวออกสุดท้ายอยู่จนจบเกมนะครับแล้วก็การที่เอาโจวิลล็อกมาสำหรับผมผมพูดหลายเกมแล้วว่าวิลล็อกมันไม่ได้เก่งระดับจะมาติดเล่นในลีกได้ต้องไปเก็บประสบการณ์อีกหลายอย่างเลยกว่าจะเล่นในลีกได้นี่คือสุดท้ายก็ยังเอาวิลล็อกมาเล่นก็น่าจะเป็นอะไรผมก็ไม่รู้ว่าอาร์เตต้าไปถูกใจอะไรนะแต่ผมไม่คิดว่าแต่สิ่งที่ข้อดีวันนี้คือมาร์ติเนลลี่เล่น แล้วรู้สึกว่าเออ มาร์ติเนลลี่ comeback ละ จังหวะเข้าทำจังหวะอะไรมันเริ่มมาแล้ว หวังว่าจะมาเป็นทางเลือกที่ดียิ่งตอนนี้โอบาเจ็บซึ่ง โอบาเจ็บตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเจ็บยาวหรือเปล่าแต่มีปัญหาแล้วแต่คือสโมสรแจ้งตั้งแต่ตอนช่วงก่อนเตะว่ามีปัญหาบาดเจ็บเข้าใจว่าเจ็บที่น่องนะครับมีการบาดเจ็บน่องทำให้ไม่ได้ลงเล่นแล้วก็เดี๋ยวต้องรอเช็คว่าเกมกับเออเกมต่อไปเนี่ยที่เจอกับซิเจซิตี้มั้งเกมซิตี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องติดตามดูแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ มองกันในมุมของ แฟนบอลก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องหวังอะไรครับมองแค่ว่ากลับมาชนะให้ได้ก่อนเรื่องอันดับช่างหัวมันครับตอนนี้อันดับช่างมันจะเละจะกราวก็ช่างมันเพราะว่าตอนนี้เราอันดับไม่สำคัญเท่ากับชัยชนะต้องชนะให้ได้ก่อนถ้าชนะได้แล้วค่อยมาคุยกันเรื่องอื่นตอนนี้ วันนี้ ถามว่ามีดูดีขึ้นไหมดูดีขึ้นแต่ก็ยังดีไม่พอจุดผิดพลาดเยอะยังมีนู่นนี่นั่นเยอะสิ่งที่เห็นคือนักเตะมันสู้นักเตะพยายาม แต่ คุณภาพศักยภาพประสิทธิภาพไม่ได้เลยและนี่คือสิ่งที่ทำให้อาร์เซนอลยังควานหาชนะไม่เจอต่อไปและ ถ้ามีข่าวว่าอาร์เตต้าถูกออกมันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วอีกต่อไปเพราะว่าถึงวันนี้ผู้ชมงานก็เป็นเวลานี้เขาออกในทุกเกมถ้าแพ้หลังจากนี้นะครับโอเคไม่มีทางเสียเวลานะครับก็ทุกคนคงคงสุขสนุกแล้วล่ะนะครับก็พักผ่อนกันดีกว่านะครับเรื่องไหนเดี๋ยวพบกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ